สิ่งที่อยากทำในปี 2025 นี้ที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลอยากทำอะไรครับ
อันดับแรกก่อนเลยน่าจะต้องเป็นคุณพ่อที่ดีก่อน ครับเพราะว่าต้องไปศึกษาอีกเยอะเลย ว่าคุณพ่อที่ดีต้องทำยังไง ใช่ครับแต่หลายๆคนก็แนะนำมาแล้วแต่ว่าไม่รู้จะทำได้ไหม พยายามอยู่ครับเป็นคุณพ่อที่ดีคุณพ่อคนไหนคิดว่าข้อไหนเป็นแล้วดีส่งมาเยอะๆนะ แอดมินจะได้ส่งให้ผมด้วย
อยากทำกับข้าวให้พ่อแม่กิน เพราะว่าอยากอยู่กับครอบครัว แบบอยู่แบบตลอดอย่างเงี้ย อยากอยู่กับครอบครัว
ก็ปีนี้ตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่าถ้าได้แชมป์ไทยลีก2ก็จะไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ
ก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศครับ เพราะว่าเราก็ทำงานมาหนักทั้งปีอะไรเงี้ย พอมีวันหยุดเวลาว่างก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศสักครั้งครับ
ก็อยากทำร้านหมูกระทะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบกินหมูกระทะอยู่แล้ว เอ้า พี่เหยา ไปไกล ครับ